Baby, it's 3 a.m. Had you on my mind, and it's not the first time we've gone through this.
โปรแกรมนี้นะครับชื่อว่าโปรแกรม Panzoid นะครับไม่รู้ผมอ่านถูกหรือไม่นะครับมันน่าจะเหมือนกับ Android นะพวก ZOID อะไรประมาณนี้นะครับก็ช่างมันนะครับเป็นโปรแกรมที่ดีสำหรับโปรแกรมหนึ่งเลยนะฮะในการทำ intro วิดีโอสำหรับ Channel ทุกๆคนเลยนะครับ โปรแกรมนี้นะครับมันดียังไงนะครับเราไปดู intro ก่อนเลยนะครับดู intro อีกรอบนึงนะครับ
Baby, it's 3 a.m. Had you on my mind, and it's not the first time we've gone through this.
วิธีการทำง่ายๆเลยนะครับก็แค่เราสมัครสมาชิกเข้ามานะครับผ่านGoogle ก็ได้นะครับหรือจะเป็นบัญชีของ Google ก็ได้นะครับล็อกอินเข้ามาเสร็จแล้วแล้วก็เราก็เลือก ติดตามของคนที่เราต้องการติดตามในการทำ intro นะครับพอเรากดตรงนี้ครับมันจะมี intro หลากหลายเลยนะครับเราไม่ต้องสนใจ นะครับวิธีการทำนะครับ วิธีการทำนะครับวิธีการดูให้เรามองดูตรงนี้ครับมันจะมีรูปตาตรงนี้ครับ เราก็กดรูปตาหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็กดเล่นดูครับ อันนี้เป็น intro เห็นไหมครับ เป็น intro นะครับเป็น intro โคตรเจ๋งอ่ะ ถ้าใครมองหาว่าอยากทำ intro ง่ายๆนะครับลองใช้โปรแกรมนี้ได้ครับโปรแกรมนี้มีชื่อว่า Panzoid นะครับลองใช้โปรแกรมนี้ของเขาดีจริงๆนะครับวิธีการทำเดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับก็คือตอนนี้ผมได้ทำการเลือก template ของ FAON เข้ามาแล้วนะครับตอนนี้ตรงนี้นะครับตรงพวกนี้คืออะไรนะครับไอ้รูปตรงนี้คือการเปลี่ยนพื้นหลังนะครับเปลี่ยนพื้นหลังอย่างนี้ครับ จะมี outdoor พวกนี้นะครับเป็นอะไรให้เลือกหลายๆอย่างเลยครับ มีเป็น full moon นะฮะเป็น sunset นะครับมีเยอะนะครับ เราสามารถเลือกได้หลายอย่างเลยครับโปรแกรมนี้นะ นี่ครับเดี๋ยวผมจะเอาดั้งเดิมของมันนี่แหละนะครับส่วนตัวที่2นะครับจะเป็นการแก้ไขข้อความนะครับเป็นการแก้ไขข้อความนะครับตรง text เห็นนะครับตรงนี้ ตรง text ตรงนี้นะครับเราสามารถเปลี่ยนชื่อได้ตรงนี้ครับนี่ครับ เปลี่ยนชื่อนะครับเป็นชื่อช่องของตัวเราเองเลยนะครับ นี่ครับง่ายๆนะครับพอเราเปลี่ยน ชื่อข้อความตรงนี้เสร็จแล้วนะครับเราสามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้นะครับ เปลี่ยนฟอนต์ได้ว่าเราต้องการฟอนต์แบบไหนครับ มันก็มีตามโปรแกรมที่มีมาให้ นี่ครับ เยอะนะครับเยอะนะ ผมคิดว่ามันดีนะผมว่า นี่ครับผมจะเลือกเอาสักหนึ่งตัวนะครับหนึ่งตัว เอาตัวนี้แหละนะฮะเอาง่ายๆครับหากินบ้านๆนะครับ ตรงไซส์นะครับเราสามารถปรับขนาดข้อความได้นะครับก่อนที่เราจะปรับนะครับเราก็ต้องไปดูก่อนครับว่าให้เรารีวิวก่อนนะครับว่าเฮ้ยข้อความนี้มันพอดีหรือเปล่านะครับอย่างเช่นผมจะลองปรับสักประมาณ 12 ดูครับมันก็จะเล็กเกินไปนะครับ กลับเป็น 15 ก็พอนะครับแล้วเราก็ลองกดเล่นดูครับ เห็นไหมครับ โอ้โห นะครับ ผมจะลองเอาแค่นี้ก่อนนะครับ เราสามารถเปลี่ยนเพลงได้นะครับ เปลี่ยนเพลงได้นะครับ เปลี่ยนเพลงได้ ดาวน์โหลดได้นะครับ จัดมุมกล้องได้นะครับจัดมุมกล้องก็ได้นะครับถ้าใครอยากเล่นนะครับ ก็ลองเข้ามาที่โปรแกรม นี้ดูครับ ชื่อว่าโปรแกรม Panzoid นะครับ Panzoid นะครับ วิธีการดาวน์โหลดนะครับ ก็มาที่ไอ้ลูกศรตรงนี้นะครับ แล้วก็กดตรง Start Video Render นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องปรับอะไรมานะครับ เพราะมันปรับเป็นMKV ให้อยู่แล้วนะครับ balance ก็ปรับเป็น balance นะครับ ก็กด Start ดูครับ มันก็จะทำการ Render นะครับ รอสักครู่ครับ ระหว่างรอก็เปิดเพลงฟังก็ได้ครับ เป็นเพลงที่ทำให้เรามีความสุขนะครับ
ขวาตัวที่เขาไปเป็นมะลิงกิงกองสะละน้องกองแกงมาลองมาแนงมาปะลองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเจอ What the fuck?
พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะ ให้เราดาวน์โหลด วิดีโออีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็กดตรงที่ดาวน์โหลด your video นะครับ